Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม 2517 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า Energy ของพฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Empress ว้าว นี่คือพลังงานตัวตนของชาวพฤษภเลยนะคะความเป็น The Empress เนาะความอะไรที่ดูสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองที่ดูโดดเด่นที่สุด ความสำเร็จ ความโชคดีนะคะการที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งดีๆในชีวิต King of Pentacles Ace of Wands Queen of Wands King of Wands เราเห็นในเรื่องของพลังงานนะคะ แห่งความมี passion ความหลงไหลเนาะ มี energy ของความเป็นคู่เข้ามาด้วยนะที่นี้นะคะ Queen of Wands แล้วก็ King of Wands นั่นเองช่วงนี้พฤษภจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีแรงดึงดูดสูงที่จะดึงดูดใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณเนาะเขาจะมีความรักแล้วก็มีความหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในที่นี้ก็มีชาวธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกรนะคะ เอาเป็นว่าเป็นช่วงของความมีเสน่ห์ของคุณ ทำอะไรก็ดูดีประสบความสำเร็จไปซะหมดนะคะ แล้วก็เป็นที่ใฝ่ฝันของหลายๆคนนะ มองภาพมาก็คือคุณเป็นคนที่โดดเด่นประสบความสำเร็จคือ perfect ทุกอย่างดูดีนะคะ สูงสุดแล้วก็ช่วงนี้คุณได้ยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจของใครบางคนซะด้วย เอาละนี่ก็คือใน energy ของพฤษภ เดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไร Ten of Wands Eight of Wands Nine of Wands Two of Wands เขามีแต่ <laughs> ไพ่ที่เป็นไม้เนาะ ดูเขาอาจจะเหนื่อยๆนะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ ภาระอะไรบางอย่างนะคะ ที่ต้องแบกรับนะ แล้วก็เขาอาจจะมีในเรื่องของอะไร ความเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้ <coughs> เขาอาจจะมีภาระยุ่งนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรนะคะ แต่ว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ แล้วก็อยากที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีกำแพงบางอย่างกับเขาก็ได้นะ อาจจะมีในเรื่องของเหนื่อยกับความสัมพันธ์ได้ เช่น มีในเรื่องของความหึงหวง มีใครบางคนนะที่นี้นะคะ มีความหึงหวงก็ได้ คนที่ เขาดูมี energy ที่มีความแตกต่างจากคุณ เขารอคอยคุณ เขารอคอยการติดต่อพูดคุย เจรจาอยากจะพูดคุยกับคุณในทุกๆวันอะไรแบบนั้นนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ในเรื่องของ โลกโซเชียลเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะ แล้วก็ดูเขา มีสิ่งที่ต้องเลือกต้องจัดการเหมือนกันนะคะ เขาคิดถึงคุณในเวลาที่ไม่ได้เจอกัน ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้เขาจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ มีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา ที่จะต้องเอาชนะ ให้มันข้ามพ้นผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปนะคะ มีใครบางคนที่อยากที่จะควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะยอมทุ่มเทหัวใจให้กับคุณ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า มีคุณคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะเอาเขาอยู่ เอาล่ะนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า สถานการณ์และแนวโน้มของพฤษภ นะคะในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร สถานการณ์และแนวโน้ม ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของ ความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเข้ามาได้บ้างนะคะ เพราะว่าตัวพฤษภเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เรามีความต้องการอะไรบางอย่าง แล้วมันเหมือนกับไม่ค่อยได้ดั่งใจที่เราหวังมากนักนะคะ ถึงแม้คนอื่นจะมองว่าเราเลิศเลอ perfect อย่างไรก็ตาม แต่เราก็เหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่าง แล้วบางครั้งเรารู้สึกว่า คนที่เราสนใจทำไมเขาดูไม่ค่อยสนใจเรา ในขณะที่คนที่เราไม่ได้สนใจก็ต่างจะเข้ามา อยากที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราจังเลย อยากที่จะเข้ามาเอาอกเอาใจอะไรต่างๆ แต่เราก็ไม่ได้สนใจคนที่เราสนใจต่างหาก นะคะ ใครคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาเติมเต็มเรามากๆ เขาเป็นความสุขของเรา คนคนนั้นต่างหากนะคะ ในที่นี้เราเจอ ราศีธนูด้วยนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อยู่ณที่นี้กรกฎนะคะ มันก็มีเราเห็นความรัก มีเห็น energy ของความเป็นคู่ที่แตกต่างกัน นะคะ แล้วก็อย่างไร ความรู้สึกที่ สร้างกำแพงให้ต่อกันหรือ ความสัมพันธ์นี้นะคะ พฤษภอาจจะมีสิ่งที่ เคยคิดที่อยากจะต้องเลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เราจะต้องเลือกระหว่างใครคนใดคนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้ว <coughs> เราเนี่ย เคยปรับความเข้าใจกับใครบางคน มาพอสมควรแล้วนะคะ แต่เราก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์แล้วเขาก็ บางครั้งเขาดูเหมือนไม่ค่อยจะสนใจเราอะไรแบบนี้ นะคะ จนทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะ move on จากเขา เพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นคนที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือในอดีตนะ แต่ปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยเหมือนกับว่า ความโดดเด่นของเรานะคะ มันดึงดูด ให้หลายๆคนอยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรา เราเป็นคนที่เสน่ห์มากๆ มีคนที่อายุแตกต่างจากเรา อยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรามากๆ แต่เราก็เหมือนไม่ให้ความสนใจ เพราะว่า มีอยู่หนึ่งคนที่อยู่ในใจเรา มีอยู่หนึ่งคนที่เราต้องการเอาชนะใจเขา แล้วเราก็คาดหวัง ในอนาคตกับเขา ที่เราจะต้องไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตไปกับเขานั่นเอง คนคนนั้นนะคะ เขามี energy ของความเป็นคู่กับคุณ The Chariot นะ แต่ว่า เขาดูมีความแตกต่างจากคุณมากๆเลย แล้วแถมเขาอาจจะมีระยะทางกับคุณด้วยนะคะ อาจจะอยู่ไกลกัน หรือมีอุปสรรคบางอย่าง ดังต่อไปนี้นะคะ อาจจะมี วัยที่แตกต่างกันนะคะ ฐานะอายุ เชื้อชาติสัญชาติศาสนา นะคะ แล้วก็ความคิดความเชื่ออะไรที่แตกต่างกันนะคะ ตกลงว่าเขาคนนั้นแตกต่างจากคุณชาวพฤษภในด้านใดบ้างนะคะ ลองเม้นมาดู มันจะต้องมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอย่างแน่นอนนะ แต่คุณก็คิดว่าเขานี่แหละคือ คน ที่จะมาเติมเต็ม มีการเติมเต็ม ให้ต่อกันและกันนะคะ เติมเต็มหัวใจให้แก่กันและกัน เพราะว่ามีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ ความรักที่เปี่ยมล้น ความรักที่มีให้ แต่คุณก็เหมือนมีความรู้สึกว่ามันยังมีกำแพงบางอย่าง ที่กั้นกลางระหว่างคุณกับเขาอยู่ ด้วยอาจจะเป็นในอดีตที่มันเคยมีอะไรที่ต้องฝ่าฟันมีบาดแผลกันมานะ กำแพงที่กั้นกลางระหว่างคุณกับเขาคืออะไร นะคะ แล้วก็มันมีความเหนื่อยอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่าพฤษภลองแชร์เรื่องราวมานะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วข้อความ ที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร ข้อความของใครคนหนึ่ง ก็คือ I just feel so unclear so I don't know what to do ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามัน รู้สึกถึงความไม่ค่อยชัดเจนนะ แล้วก็ ดูว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าแบบ ดูเหมือนอย่างมีกำแพงอย่างที่บอกนั่นแหละ I just need time to think แล้วก็เลยต้องการเวลาที่จะหยุดคิดพักสักหน่อยนะคะ อาจจะมีช่วงเวลานะที่เขาอาจจะ ห่างจากคุณหรือไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่า เขาจะ ติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้ นะคะ Please be patient เขาให้มีความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาอาจจะไม่ค่อยว่างด้วยนะ ดูงานหรือว่าอะไรที่เขาต้องทำเยอะแยะไปหมด Hurting you is the last thing I wanted to do. เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณนะ เพราะว่าการทำร้ายคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่เขาจะทำนะคะ นั่นก็คือเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายคุณ My heart has been revealed. I can't hide it anymore. เขา อยากจะเปิดเผยความในใจให้คุณรู้นะ เพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้ที่เขาจะติดต่อมา คุณจะได้รู้ความในใจของเขา ซึ่งเขาไม่สามารถจะซ่อนมันได้อีกต่อไป เราต้องไปลุ้นแหละว่าเขาจะเปิดเผยความในใจอะไรกับพฤษภ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา คืออะไร I'm not available นี่ไงเขา น่าจะแบบดูไม่ค่อยว่างในช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายมากเลยนะคะ Just being near you is intoxication การอยู่ใกล้ๆคุณนะมันทำให้เขามีความสุขหรือว่าค่อนข้างที่จะลุ่มหลงเวลาที่อยู่ใกล้คุณมากๆ แล้วก็ดึงดูด มีแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขามากๆเลย บางครั้งที่ทำให้ คุณเสียใจนะคะ เขาก็รู้สึกแย่ไปด้วย คุณทำให้เขารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะเลยนะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไร Erotic imagination ในเส้นทางนี้นะ อาจจะมีเรื่องราว ความรักความโรแมนติก การคิดถึงกันในเรื่องของ erotic อะไรเงี้ยนะ เป็นเรื่องที่ดึงดูดระหว่างคุณกับเขาเนาะ Try not to act แล้วก็มีคนที่อาจจะพยายามไม่ take action นะคะ หรือว่าไม่แสดงออกบางอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องของความคิดถึงแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออก เรื่องของความรักแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกนะ เนี่ยเราก็แอบไปคิดถึงอยู่คนเดียว Missing in silence มันจะมีช่วงนิ่งเงียบแน่ๆเลยในความสัมพันธ์นี้ พอนิ่งเงียบแล้วก็แบบคิดถึงนอนไม่หลับ Reclaim space เนื่องจากอาจจะมีการขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ขออยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียวสักพักหนึ่ง จะว่าไปแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเหมือนมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เช่น การที่จะต้องออกมาจาก safe zone อะไรแบบนี้เนาะ การที่จะลงเอยกันอะมันอาจจะต้องออกมา มีใครสักคนออกมาจาก safe zone ก็ได้ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความสัมพันธ์กัน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Thinking of you มีการคิดถึงกันนะ ลักษณะที่จะต้องมีการคิดถึงกัน เวลาที่ไม่ได้คุยหรือว่าห่างหาย Love yourself แล้วก็มาสอนให้การที่จะต้องรู้จักรักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ Goddess of Water A kiss to remember เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นพรหมลิขิตให้มาเจอกันนะคะ คิวปิดเนี่ย คิวปิดแผงสอนรักให้สองคนมารักกัน แล้วก็เป็นความผูกพันกันมาในอดีตชาติ เนื่องจากว่าสองคนเวลาที่เจอกันก็จะรู้สึกคุ้นเคยกันแปลกๆนะคะ เหมือนกับได้เคยรู้จักกันมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแล้ว Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับพฤษภในช่วงนี้บ้าง Honeymoon Past life relationship เนี่ยนะคะ ก็มีอดีตชาติร่วมกันนะ อู้นี่ก็มี soulmate ด้วย มี energy ของ soulmate เข้ามา ถ้าจะถามว่าโอเค พลังงานความรักของคู่นี้เป็นอย่างไร มีความเป็น soulmate yes this is your soulmate มีความรักความโรแมนติกที่ลึกซึ้งต่อกันนะคะ แล้วก็ดึงดูดกันในเรื่องของความโรแมนติกมากๆ มี past life relationship อดีตชาติเนาะ มีความหวานชื่น สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ถึงขั้นฮันนีมูนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างก็คือ getting to know each other นะคะ การที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะบางทีอะเหมือนยังเรียนรู้ซึ่งกันและกันยังไม่พอนะคะ ยังแบบเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจถึง จิตใจภายในของแต่ละฝ่าย นะว่าต้องการอะไรหรืออะไรแบบนี้นะคะไพ่ก็เลยลักษณะออกมาว่า จงเรียนรู้แต่ละฝ่ายอย่างลึกซึ้ง ถึงจิตใจของเขา นะคะ เราจะเข้าถึงความผูกพันระหว่างเรากับเขาได้อย่างลึกซึ้งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วข้อคิดที่จะให้กับพฤษภในช่วงนี้คืออะไร Don't blame anyone ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ อย่ามัวแต่โทษกัน อย่าโทษคนอื่นหรืออะไรเนาะ เราต้องไปจัดการนะคะที่ตัวปัญหา แล้วก็จัดการกับตัวเองนั่นเอง It's not safe มันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะที่บอกถึงว่า มันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่หรอกในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่ามันยังเหมือนการที่ยังไม่ค่อยมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งมากพอก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนมีการสร้างกำแพงต่อกันนะคะ เหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยเชื่อใจกันมากเท่าไหร่ก็ได้ นะ แล้วก็ สิ่งที่เคยทำผิดพลาดต่อกันนะคะ บอกว่าให้อภัยซึ่งกันและกันเถิดจะได้แบบเหมือนเป็นการที่ ทำให้เรารู้สึกอิสระจากการที่จะต้องมานั่งทุกข์นั่งเสียใจด้วยนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะ ตอนนี้เราต้องยอมจำนนต่อสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ ก็คืออยากให้ ช่วงนี้สบายๆนะคะ ชิลๆไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคาดคั้นนะคะ หรือว่าคอยพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันได้ดั่งใจเรา นี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือเรามีคอร์สนะคะ สอนออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลแล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จ มีความสุขแล้วก็โชคดี อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ในคอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ